หกโมงครึ่ง สวยไหมคะ ทะเลบ้านท้องโตนด เจอหอยแมลงภู่ หลักหอยแมลงภู่โดนน้ำซัด โดนคลื่นซัด หลุดมานะคะ พี่เพนลองดมดูยังโอเคอยู่ใช้ได้เดี๋ยวเอาไปต้ม น่าจะหลุดมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เก็บเอาไปแต่ตัว หนักขี้เกียจลาก ขี้เกียจลากไม้ไป โอ้ยเยอะนะเนี่ย ข้างบนว่าเยอะแล้ว ข้างล่างเยอะอีก ยังไงเราก็ช่วยเขารอดไม่ได้ก็ เอาไปต้มกินเขา เขาก็จะได้บุญชาติหน้าอาจจะได้ไม่ต้องเกิดเป็นหอย ทางเมยาตินังโหตุสิตาโหตุยาตโย ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้นะหอยนะ
这次我真的睡着了。
เจอหอยแมลงภู่อีกหลักหนึ่งค่ะ สองกิโลเลยวันนี้ได้หอยแมลงภู่ ถ่ายให้เห็นมุมสวย ดมดูของจับจับหอยก็หุบ ยังดีอยู่ค่ะ เพราะว่าจับเขาก็หุบ ตัวนี้มีกลิ่นนะ โอเค ลองดมดู ไม่มีกลิ่นครับ มีแต่กลิ่นคาวทะเล ไม่มีกลิ่นเน่า ข้าว กินหอยแมงภู่ไหม ดอกผักบุ้งสวยมากเลยค่ะ ผักบุ้งทะเล ได้ประมาณ สี่ห้า กิโลด้วยค่ะ กะละมังซักผ้า เป็นผ่าศูนย์กลางศอกกว่า เดี๋ยวต้องล้างแช่น้ำ กว่าจะเสร็จทั้งเคาะเพียงออก แล้วก็เอารากมันออก แล้วก็ดมตัวที่อ้า ว่ามีกลิ่นหรือเปล่า ครึ่งชั่วโมง มีผักชีกับกระเทียมอยู่หน่อยนึงค่ะ ต้มใส่น้ำนิดนึง ใส่ผักให้หอมๆหน่อย ข้อปิดฝา
这次
สุกแล้วค่ะ
我真的睡着了。
หอมน่าทานเชียว